สถานการณ์ตอนนี้โลกเป็นไปด้วยความตึงเครียดราคาทองคำจึงพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องซึ่งมีความเป็นไปได้ฮะเสี่ยงมากฮะที่วาฬจะเข้ามาคือมหาอำนาจ ที่เข้ามากวาดต้อนเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจ โอกาสเสี่ยงที่จะเกิดสงครามโลกครั้งที่3ก็มีความเป็นไปได้สูงเช่นกันเพราะตอนนี้ สหรัฐอเมริกาพยายามยั่วยุทุกทาง สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศ การต่างประเทศวันนี้มีทั้งเรื่องของสงครามในอิหร่านที่สหรัฐอเมริกาใช้หลัก โลกล้อมอิหร่าน นะครับและประเด็นเรื่องของกรีนแลนด์ที่สหรัฐอเมริกาต้องการยึดให้เป็นของสหรัฐอเมริกา
นายกรัฐมนตรีของกรีนแลนด์นะครับคนที่ใส่เสื้อสีฟ้าเยนส์เฟเดริกนิวเซนออกมาแถลงย้ำจุดยืนนะครับว่ากรีนแลนด์ยังต้องการเป็นส่วนหนึ่งของราชอาณาจักรเดนมาร์กต่อไปมากกว่าที่จะกลายเป็นดินแดนของสหรัฐอเมริกาท่ามกลางความพยายามของโดนัลด์ทรัมป์ที่ออกมาประกาศว่าต้องการเข้ายึดครอง กรีนแลนด์นะครับซึ่งถือว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่มีความสำคัญในเขตอาร์กติก นายกรัฐมนตรีนิวเซนของกรีนแลนด์ก็กล่าวในการแถลงข่าวร่วมกับเมตเต้เฟเดริกสันนายกรัฐมนตรีของเดนมาร์กที่กรุงโคเปนเฮเกนโดยเขาบอกว่ากรีนแลนด์ไม่ใช่ทรัพย์สินที่จะสามารถนำมาซื้อขายได้และไม่ต้องการเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของสหรัฐพร้อมย้ำถึงสิทธิในการกำหนดอนาคตของตัวเอง ก่อนหน้านี้ทรัมป์ระบุว่ากรีนแลนด์มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อความมั่นคงของสหรัฐโดยบอกว่ากรีนแลนด์มีที่ตั้งที่ได้เปรียบเชิงยุทธศาสตร์และอาจอุดมไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติซึ่งสหรัฐต้องการเป็นเจ้าของกรีนแลนด์เพื่อป้องกันไม่ให้รัสเซียหรือว่าจีนเข้ามามีอิทธิพลในพื้นที่ตรงนี้แต่ว่าก่อนหน้านี้ก็เพิ่งมีการออกไปสอบถามความคิดเห็นของชาวกรีนแลนด์นะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็บอกว่าไม่ต้องการเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับสหรัฐครับ
รัสเซียถล่มยูเครนหนักสุดรับต้นปี ยิงขีปนาวุธระลอกใหญ่เสียชีวิตอย่างน้อย 4 ราย เจ้าหน้าที่ยูเครนและสื่อท้องถิ่นรายงานว่า กองกำลังรัสเซียเปิดฉากโจมตีหลายพื้นที่ของประเทศด้วยขีปนาวุธครั้งใหญ่และเข้มข้นที่สุดนับตั้งแต่ต้นปี ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 4 ราย และบาดเจ็บหลายคน พร้อมสร้างความเสียหายต่อโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงาน จนต้องประกาศตัดไฟฉุกเฉินท่ามกลางสภาพอากาศหนาวจัด นายทิมูคาเชนโก หัวหน้าฝ่ายบริหารทหารกรุงเคียฟระบุว่า เมืองหลวงเผชิญกับการระดมยิงขีปนาวุธที่รุนแรงและฉับพลัน แม้จะเป็นช่วงเวลาสั้นๆ แต่สร้างความเสียหายอย่างมาก โดยเฉพาะที่โรงไฟฟ้าพลังความร้อนของบริษัท DTEK ซึ่งเป็นบริษัทพลังงานเอกชนรายใหญ่ อุปกรณ์จำนวนมากได้รับความเสียหายอย่างหนัก ด้านอูเครเนนโก ผู้บริหารโครงข่ายไฟฟ้าของยูเครนจำเป็นต้องประกาศใช้มาตรการตัดไฟฉุกเฉินในพื้นที่กรุงเคียฟทันที เพื่อป้องกันระบบล่มสลาย หลังจากรัสเซียพยายามมุ่งเป้าทำลายระบบทำความร้อนและไฟฟ้าในช่วงฤดูหนาวอย่างต่อเนื่อง นับตั้งแต่เริ่มการรุกรานในปี 2022 ช่องทางติดตามสถานการณ์ในแอปพลิเคชัน Telegram ของยูเครนรายงานว่า รัสเซียได้ยิงขีปนาวุธวิถีโค้งประมาณ 20 ลูก ภายในเวลาเพียง 1 ชั่วโมงในช่วงกลางดึก ซึ่งถือเป็นการโจมตีที่มีความต่อเนื่องและรุนแรงที่สุดนับตั้งแต่เริ่มต้นปีนี้ อย่างไรก็ตาม ทางกองทัพยูเครนและทางการรัสเซียยังไม่ได้ออกมาให้ความเห็นอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับขนาดของปฏิบัติการในครั้งนี้ กัมพูชาสั่งระงับการขายอสังหาริมทรัพย์ในเครือ Prince Group หลังกลุ่มบริษัทแห่งนี้ถูกกล่าวหาว่าเป็นฉากหน้าเครือข่ายหลอกลวงออนไลน์ สำนักงานข่าวต่างประเทศรายงานเมื่อ 13 มกราคม 2569 ว่า กัมพูชาได้สั่งระงับการขายโครงการอสังหาริมทรัพย์ของ Prince Group อาณาจักรธุรกิจยักษ์ใหญ่ในกัมพูชา ซึ่งถูกสหรัฐคว่ำบาตรหลังจากนายเฉินจื้อผู้ก่อตั้งถูกจับกุมและส่งตัวไปจีนในฐานะผู้ร้ายข้ามแดนเมื่อสัปดาห์ก่อน ย้อนกลับไปเมื่อเดือนตุลาคม 2568 สหรัฐอเมริกาได้สั่งฟ้องนายเฉินจื้อ นักธุรกิจเชื้อสายจีน กล่าวหาว่าเขาเป็นผู้บงการแผนการหลอกลวงลงทุนออนไลน์ ซึ่งสร้างความเสียหายมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐ ผ่านกลุ่มมิจฉาชีพ ซึ่งเชื่อกันว่าส่วนใหญ่ถูกหลอกมาทำงานเยี่ยงทาสในอาคารที่พักของบริษัทในกัมพูชา หน่วยงานกำกับดูแลอสังหาริมทรัพย์ของกัมพูชา ระบุในแถลงการณ์เมื่อคืนวันจันทร์ที่ผ่านมา วันที่ 12 มกราคม ว่าอสังหาริมทรัพย์ 4 แห่งในเครือปรินซ์กรุ๊ปในกรุงพนมเปญและอีกหนึ่งแห่งในเมืองสีหนุวิลบริเวณชายฝั่ง ถูกสั่งระงับการขายทั้งในส่วนของห้องชุดคอนโดมิเนียมและบ้านจัดสรรในโครงการหมู่บ้าน ความเคลื่อนไหวล่าสุดของกัมพูชา ถือเป็นวิบากกรรมล่าสุดที่เกิดกับ Prince Group ซึ่งเป็นกลุ่มบริษัทข้ามชาติที่ทางการสหรัฐระบุว่าทำหน้าที่เป็นฉากหน้าให้กับหนึ่งในองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย เพิ่มเติมจากการถูกคว่ำบาตรโดยรัฐบาลวอชิงตันและลอนดอนเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมา ท่องเที่ยวเขมรส่อพังครืน จีนไม่ทนแล้ว แจ้งเตือนพลเมือง ระวังตกเป็นเหยื่ออาชญากรรมในกัมพูชา สถานทูตจีนประจำกัมพูชาเมื่อวันจันทร์ที่ 12 มกราคม ออกคำเตือนเกี่ยวกับอาชญากรรมและล่อลวงจ้างงาน ที่เล็งเป้าหมายไปยังพลเมืองจีน ตามหลังมีเหตุลักพาตัว และกักขังโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายบ่อยครั้ง ในประเทศแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แห่งนี้ ความเคลื่อนไหวที่เชื่อว่าจะส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อภาคการท่องเที่ยว อันเป็นเสาหลักทางเศรษฐกิจของกัมพูชา เมื่อเร็วๆนี้ ตำรวจกัมพูชาทลายเหตุลักพาตัวและกักกันพลเมืองจีนไม่ชอบด้วยกฎหมาย2คดี ในกรุงพนมเปญและจังหวัดตะบงขมุม มีเหยื่อได้รับความช่วยเหลือออกมาทั้งสิ้น 10 คน ถ้อยแถลงของสถานทูตจีนประจำกัมพูชา โพสต์บนวีแชทในช่วงต้นสัปดาห์ ตำรวจจับกุมผู้ต้องสงสัย 8 ราย ทั้งหมดเป็นคนจีน ตามคำแถลงของสถานทูต พร้อมบอกว่าเวลานี้ พวกเขากำลังทำงานร่วมกับเจ้าหน้าที่กัมพูชา ในการปราบปรามอาชญากรรมต่างๆ นานา ที่เล็งเป้าเล่นงานพลเมืองจีน ถ้อยแถลงของสถานทูตบอกต่อว่า ในคดีต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการคุกคามความปลอดภัยของพลเมืองชาวจีนในกัมพูชา ผู้ต้องสงสัยที่เกี่ยวข้องเกือบทั้งหมด บ่อยครั้งเป็นคนจีน พร้อมเรียกร้องพลเมืองให้ตระหนักมากขึ้น เกี่ยวกับข้อควรระมัดระวังด้านความปลอดภัย และอยู่ในความระแวดระวังยามที่พบปะเพื่อนๆ ขอเตือนให้พลเมืองละเว้นไว้ซึ่งการเชื่อใจคนอื่นอย่างไม่ลืมหูลืมตา และหลีกเลี่ยงเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวอย่างไม่ระมัดระวัง ถ้อยแถลงของสถานทูตระบุ พร้อมบอกว่าคดีส่วนใหญ่มีความเชื่อมโยงกับกิจกรรมผิดกฎหมาย อย่างเช่นคอลเซ็นเตอร์และการฉ้อโกงทางออนไลน์ ทาคาอิชิ อีแจมยอง โชว์ตีกลองกระชับมิตร ส่งสัญญาณความสัมพันธ์บทใหม่ ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ ทาคาอิชิ อีแจมยอง ผู้นำญี่ปุ่น เกาหลีใต้ โชว์ตีกลองร่วมกันหลังการประชุมสุดยอดที่เมืองนารา สื่อถึงมิตรภาพและอนาคตความร่วมมือ ภายใต้ความสัมพันธ์บทใหม่ระหว่างสองประเทศ วันที่ 13 มกราคม 2569 นางซานาเอะ ทาคาอิชิ นายกรัฐมนตรีญี่ปุ่น และนายอีแจมยอง ประธานาธิบดีเกาหลีใต้ สร้างบรรยากาศเป็นกันเองด้วยการตีกลองร่วมกันในบทเพลงโกลเด้นจากซีรีส์ Netflix เรื่อง K-pop Demon Hunters และเพลง Dynamite ของวง BTS ท่ามกลางบรรยากาศผ่อนคลาย ภายหลังเสร็จสิ้นการประชุมสุดยอดทวิภาคีที่จังหวัดนาราของญี่ปุ่น เจ้าหน้าที่ระบุว่าผู้นำทั้งสองสวมชุดสีน้ำเงินที่ฝ่ายญี่ปุ่นจัดเตรียมไว้ มีการปักชื่อเป็นภาษาอังกฤษและธงชาติของแต่ละประเทศ สื่อถึงมิตรภาพและความเคารพซึ่งกันและกัน โดยนางทาคาอิชิ ซึ่งเป็นแฟนเพลงเฮฟวี่เมทัลและเคยเล่นกลองสมัยเรียนมหาวิทยาลัย เป็นผู้แนะนำการตีกลองให้ผู้นำเกาหลีใต้ ด้านทำเนียบประธานาธิบดีเกาหลีใต้เปิดเผยว่า การตีกลองร่วมกันเกิดขึ้นระหว่างการประชุมทวิภาคีที่เมืองนารา ซึ่งเป็นบ้านเกิดและเขตเลือกตั้งของนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่น นับเป็นครั้งแรกในรอบ 15 ปี ที่ประธานาธิบดีเกาหลีใต้เดินทางเยือนเมืองนอกกรุงโตเกียวเพื่อการประชุมสุดยอดทวิภาคี
หลังจากที่สหรัฐอเมริกานะครับได้มีนโยบายค่อนข้างอย่างชัดเจนที่จะให้ คนกรีนแลนด์ถึงหัวละ3ล้านบาท นะครับเพื่อที่จะ ยก และผนวก กรีนแลนด์ นะครับ ให้ เป็นของ สหรัฐอเมริกา นะครับในประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่าจีนก็โวยวาย ว่ากรีนแลนด์เนี่ย ตอนนี้ นะครับไม่ได้เกี่ยวข้องกับจีนไม่ได้เกี่ยวข้องกับรัสเซีย ที่ ปรากฏว่า นะฮะ มีความพยายามอ้าง จีนกับรัสเซียเพื่อเข้ายึดเกาะกรีนแลนด์ นะครับเพราะกรีนแลนด์นั้นมีแหล่งพลังงานขนาดใหญ่อยู่บริเวณดังกล่าวที่สหรัฐอเมริกามีความต้องการ ไม่ต่างอะไรจากเวเนซุเอลา นะครับซึ่งในเวเนซุเอลาขณะนี้ มีการจับกุมประธานาธิบดีนิโคลัสมาดูโรนะครับไว้ ที่สหรัฐอเมริกา ซึ่งนิโคลัสมาดูโรก็ปฏิเสธข้อกล่าวหาใดๆ เกี่ยวข้องกับเรื่องของยาเสพติด นะครับที่สหรัฐอเมริกากล่าวหา ในขณะที่ทางสหรัฐอเมริกา นะครับโดยสภาสูงก็มีการกำหนดขอบเขตการทำสงครามของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ นะครับในการทำสงครามกับ เวเนซุเอลา นะครับสถานการณ์ตอนนี้ ก็ค่อนข้างจะเป็นไปด้วยความตึงเครียดสหรัฐอเมริกาเดินหน้าทุกอย่างเพื่อที่จะให้ได้แหล่งพลังงานและกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศตัวเอง เรื่องใหญ่อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คงหนีไม่พ้นเรื่องของอิหร่าน นะครับเรื่องของอิหร่านตอนนี้ ก็ ปรากฏว่า นะครับ กำลังเป็นเรื่องใหญ่ มีการชุมนุมประท้วงไปทั่วประเทศคนนับแสนออกมาชุมนุมประท้วง มีคนเสียชีวิตจากการสลายการชุมนุมไปแล้ว อย่างน้อย500คน นะครับ อินเทอร์เน็ตในอิหร่านถูกปิดกั้นเป็นวันที่4แล้ว นะครับจีนรัสเซียอิหร่านทำการซ้อมรบร่วมกัน เพื่อป้องกันไม่ให้สหรัฐอเมริกาบุกเข้าไปทำการจับกุมประธานาธิบดีของอิหร่าน นะครับ ในขณะที่อิหร่านตอนนี้อัตราเงินเฟ้อพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง สหรัฐอเมริกาโดยทรัมป์ได้ใช้กลยุทธ์ที่น่าสนใจคือโลกล้อมอิหร่าน โดยการจะขึ้นภาษีถึง25%กับประเทศอื่นใด ที่ค้าขายกับประเทศอิหร่านในช่วงเวลานี้ นะครับคือตัดความสัมพันธ์ให้หมดโดดเดี่ยวอิหร่าน นะครับอยู่แต่ลำพัง ในขณะที่ศาลฎีกา ของสหรัฐอเมริกาก็กำลังจะมีการพิพากษา นะครับในกรณีที่ทรัมป์ออกคำสั่งของประธานาธิบดีให้ขึ้นภาษีประเทศต่างๆนะครับอ้างว่าสหรัฐอเมริกาจะได้ประโยชน์ ซึ่งหากคำพิพากษาออกมาเป็นบวกนะครับทรัมป์รอด นะครับ ก็ต้องมีการเก็บภาษีต่อไปแต่ถ้าผลออกมาเป็นลบทรัมป์ก็บอกว่า อเมริกันจะต้องจ่ายเงินชดเชย หลายล้านล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐอเมริกานะครับซึ่งจะสร้างความเสียหายต่อคนอเมริกันทรัมป์ใช้วิธีแบบนี้ทำการกดดันนะครับศาลฎีกาของทางสหรัฐอเมริกา นะครับผมเรียนว่าสถานการณ์ของโลกตอนนี้ก็เป็นไปด้วยความตึงเครียด สิ่งที่เราเห็นตอนนี้สถานการณ์สงครามที่กำลังเกิดขึ้นตอนนี้ในยูเครนและรัสเซีย นะครับรัสเซียถล่มอย่างหนักใช้ขีปนาวุธ พิสัย ก็เรียกว่า พิสัยไกลเข้าทำการโจมตี ยูเครนนะครับสหรัฐอเมริกาก็ประณามการกระทำดังกล่าว นะครับแล้วก็ทางรัสเซียทำการถล่ม เครื่องบิน F-16 อย่างน้อย 4 ลำ นะครับที่สหรัฐอเมริกาได้มอบ ให้กับทางยูเครน สถานการณ์ตอนนี้โลกเป็นไปด้วยความตึงเครียดราคาทองคำจึงพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องซึ่งมีความเป็นไปได้ฮะเสี่ยงมากฮะที่วานจะเข้ามาคือมหาอำนาจ ที่เข้ามากวาดต้อนเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจ โอกาสเสี่ยงที่จะเกิดสงครามโลกครั้งที่ 3 ก็มีความเป็นไปได้สูงเช่นกันเพราะตอนนี้ สหรัฐอเมริกาพยายามยั่วยุทุกทาง นะครับให้จีนกับรัสเซียเข้ามาเล่นในกระดานนี้เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจของฝั่งสหภาพยุโรปเหมือน การเกิดสงครามโลกครั้งที่ 1 และครั้งที่ 2 ที่ผ่านมานั่นเองนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเรา ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ